คันนี้เป็น วินซ่อนนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าเวลาไปป่านะครับแล้วต้องพร้อมชักวินเนี่ยบางครั้งมันเขาเรียกว่าเสียเวลามากเลยนะครับกว่าจะไปบิดฟรีกว่าจะดึงเชือกออกมาได้ระยะแล้วมาปลดปิดล็อกนะครับของตัววินมันใช้เวลากระบวนการค่อนข้างนานบางครั้งเนี่ยตรงนี้เป็นแอ่งโคลนนะครับคนที่จะเข้าไปเนี่ยมันก็ลำบากแล้วก็ทุลักทุเลมากเลยนะครับที่จะเข้าไปนะครับเวลาไปป่านะครับผมจะแนะนำว่านอกจากท่านจะต้องต่อรีโมทรอไว้เรียบร้อยแล้วในรถพร้อมใช้งานนะครับถ้าเป็นแบบรีโมท wireless ก็ใช้แบบ wireless เลยนะครับถ้าไม่มีท่านก็ต่อสายแล้วไปพันหูกระจกรอไว้ แล้วเวลาจะใช้นะครับเนี่ยครับ ผมทำล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ดึงระยะออกมาให้เหลือประมาณแถวสุดท้าย นะครับผมกะไว้ประมาณแถวสุดท้ายนี่ให้เหลือทั้งแถวเลยในโลเวลาจะใช้นะครับมันก็ง่ายมากนะครับท่านเพียงแค่ยกนะครับ นี่ครับ เวลาจะใช้ปุ๊บท่านก็ ยกมันออกมาทั้งชุดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วท่านก็ ลากเลยเดินลากไปนะครับแล้วก็เดินลากไปนะครับแล้วก็ขอไปเกี่ยวใช้งานได้ทันทีพอใช้เสร็จท่านก็กรอวินนะครับกรอวินให้เรียบร้อยมันเร็วกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปป่านะครับแล้วรู้ว่าอุปสรรคเนี่ยมันจะต้องใช้วินนะครับ อันนี้เป็นกันชนซ่อนไม่มีเขาถ้าเป็นกันชนมีเขาแบบ Sport Rider ของบกผมก็พันไว้เลยแต่ถ้าแบบเป็นแบบนี้นะครับ ดึงออกมานะครับให้ได้ระยะทำยังไงก็ได้นี่ผมไปซื้อเหล็กเป็นรูมาแล้วมาทำ นะครับ มาต่อรอไว้ก่อนถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับ คนที่อยู่นอกรถเนี่ยเขาช่วยเราได้ทันทีนะครับ ก็คือพูดได้ง่ายเนี่ยครับ เราก็เอาตรงนี้มาคล้องรอไว้ก่อน นะครับคุณอันนี้ผมทำคร่าวๆนะคุณไปดีไซน์เอาเอง นะครับผมทำคร่าวๆไว้นะครับคุณจะเก็บต๊อปเก็บอะไรให้มันเนี่ย ถ้าจะใช้ในป่าจริงนะครับคุณก็สกอตเทปมาแปะไม่ให้มันมีรอยรูด นะครับเวลาดึงออกมามันจะได้ไม่ติดนะครับไม่มีรอยคมนะครับ และเวลา อุปสรรคหมดอุปสรรคต่อไปอย่าเพิ่งเก็บวิน นะครับเตรียมชักเลยนะครับเตรียมใช้วินคุณก็แค่ เอาเชือกรอไว้ก่อนนะครับ ทำให้มันหย่อนๆไม่ต้องตึงมากนะครับ ทำให้มันขับแล้วมันไม่หล่นออกมานะครับ แล้วเวลาใช้ก็ง่ายนะครับ บิดล็อกให้เรียบร้อย นะครับพอถึงเวลาเนี่ยในป่าเนี่ยฝนก็ตก เละก็เละมืดก็มืดนะครับ ต้องมานั่งบิดฟรีบิด ผมว่ามันไม่ทันพอเราผ่านพอเราติดอุปสรรคปุ๊บนะครับ ก็เหมือนผมเนี่ยที่ผมกำลังเตรียมอ่ะนี่ผมทบทวนใหม่นะครับ ไอหัวนี้คุณกลัวรถเป็นรอยคุณก็หาอะไรมาพันๆให้มันนุ่มๆไว้นะครับแล้วก็คล้องไว้ นะครับฟาบนะครับ เห็นไหมครับถึงเวลา จะใช้ นะครับ พอติดปุ๊บ นะครับคนที่จะมาช่วยวินจับเชือกนี้ออกมาเลยนะฟาบ ฟาบนะครับเห็นไหมนะครับดึงออกมาแค่นี้แหละครับ เดิน ไปคล้องต้นไม้ได้เลยไปเกี่ยวนะครับอุปสรรคที่มีอยู่อาจจะทำงานร่วมกับผู้ช่วยที่มาช่วย ในการลากวินนะครับแค่นี้ก็ทำงานได้รวดเร็วแล้วนะครับ เป็นไอเดียนะครับทุกท่านลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับอันนี้ก็ซื้อเหล็กแผ่นนะครับแบบนี้มานะครับแผ่นละสิบบาทแล้วมาต่อดูนะครับหาน็อตเก็บให้เรียบร้อยนี่ผมทำเป็นต้นแบบไว้อยู่นะครับ แล้วเวลาผมดึงมาเนี่ยนะครับข้างในก็จะเหลือประมาณแถวหนึ่งนี่ครับ นี่นะให้ดึงมาให้ยาวสุดเลยนะครับแล้วเหลือไว้แถวหนึ่งนะครับ นี่เป็นต้นแบบนะครับ ทำไว้คร่าวๆ สำหรับพวกวินซ่อนทั้งหลายนะครับจะใช้อะไรทีนะครับนี่เห็นไหมครับไม่ต้องมาล้วงมือบิดฟรีนะครับปรับฟรีเปิดฝากระโปรง มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากครับ ปิดคลิปครับสนใจนะครับอุดหนุนหมวกนะครับ สี่คูณสี่ Off-road Travel ของบก.นะครับใบละห้าร้อยบาทครับผมติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้ครับ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้นะครับผม